การป้องกันไม่มีทรงไม่มีเขาเรียกทรงไม่มี เพราะฉะนั้นสามสิ่งนี้ในเรื่องมวยไทยนี่สำคัญมากสำคัญมาก ทีนี้ คุณทุกวันนี้พอมีปัญหากับเรื่องกรรมการคุณมาเปลี่ยนวิธีการเช่น ยกที่หนึ่งโชว์คะแนน ยกที่สองโชว์คะแนนยกที่สามคะแนนผมอยากรู้จุดมุ่งหมายคุณรู้ไหมผมผมไม่รู้นะเขามีจุดมุ่งหมายอะไร แล้วบอกยกสี่ยกห้าไม่ไม่ต้องโชว์คะแนน แล้วพอมวยชกเสร็จห้ายกก็ก็ยกไอ้ตัวนึงตัวตัวที่อยากให้ชกยกชนะคืออะไรผมไม่เข้าใจ มันได้อะไรขึ้นมาที่คุณไปไปเปลี่ยนวิธีการ
แก้ไม่ถูกจุด
ปัญญาอ่อนด้วย พูดแรง ผมเป็นคนพูดแรง นะแต่ผมไม่ได้ว่าใครนะ ผมไม่ได้ว่าใครคุณอย่าเดือดร้อนผมวิจารณ์ของผมเฉย ทำไมวิจารณ์ไม่ได้วงการมวยของคุณคนเดียวอะ องค์กรที่ควบคุมมวยเนี่ยของคุณคนเดียวเปล่า ผมเป็นคนไทยนะผมเสียภาษีเหมือนกันนะทำไมผมจะแสดงความคิดเห็นไม่ได้
ในมุมอาจารย์ก็ยังตัดสินแบบเดิมได้
เพราะฉะนั้น ผมเป็นคนคนหนึ่งเป็นคนไทยคนหนึ่งทำไมผมจะแสดงความคิดเห็นไม่ได้
แต่ต้องทำใจให้เป็นกลาง
อ่าคุณคุณฟังไม่ได้คุณก็ไม่ต้องฟังดิคุณก็ปิดคุณก็ คุณก็ลบทิ้งไปดิ
หนึ่งทำใจเป็นกลางสองดูที่อาวุธดูที่หลักเหลี่ยมแล้วดูที่ทรง
อ่า ถูกต้อง จิตใจต้องมั่นคงว่ากรรมการต้องเนอะไม่ใช่ไม่สองอย่างหนึ่งจิตใจคุณต้องจิตใจมีความเที่ยงธรรมในการตัดสินมวยว่าไม่เข้าเอ็นเอียงเข้าข้างไหนกรรมการต้องซื่อตรง คุณดูยังไงต้องออกงั้น นั่นคือจิตใจของคุณใช่ไหมคุณเป็นเป็นผู้ชี้ขาดผู้ตัดสินเนี่ยสอง จรรยาบรรณ
อืม
จรรยาบรรณของของผู้ตัดสินคืออะไรจรรยาบรรณของหมอคืออะไรคนป่วยเขาหามไปเนี่ย จะหมดลมหายใจอยู่แล้วแล้วคุณไปถามเขาบอกมีตังค์ไหมที่มันรักษาเนี่ยได้ไหม คุณต้องรักษามันให้หาย
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย แอท เอ อี เค แปด หก นะครับใส่ at ข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K แล้วก็เลขแปดกับเลขหกนะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบหนึ่งคู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อยร้อย สองร้อยเนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้วสิบบาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร แอท เอ อี เค แปด หก ขอบคุณและสวัสดีครับ